คำว่าเจ๊งหมายถึงคำว่าสิ้นสุดครับถ้านึกไม่ออกครับผมยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้ยุบพรรคครับนี่แหละครับเจ๊งของจริงครับ
เจ๊งไม่ว่า แต่เสียหน้าไม่ได้ครับ
ทางสสฝั่งรัฐบาลเมื่อสักครู่ได้พูดไว้ว่าดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวแล้วมันจะจบนะคะเพราะว่าผลกระทบในเชิงลบของมันจะอยู่กับเราไปยาวๆค่ะท่านประธาน
ผมเชื่อ วันมะรืน ตอนลงมติงบประมาณวาระหนึ่งผ่านสภาครับเพียงแต่ วาระสามอาจจะต้องถามศาลรัฐธรรมนูญ
การบริหารงบประมาณรายจ่ายทั้งหมดนี้จะเป็นการใช้จ่ายเพื่อดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลและกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรัฐบาลจะดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐใช้จ่ายเงินภาษีของประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดกระตุ้นเศรษฐกิจให้เม็ดเงินไหลเข้าสู่ประชาชนและภาคธุรกิจสร้างการเจริญเติบโตให้กับประเทศพัฒนาศักยภาพอย่างยั่งยืนและเป็นไปตามกฎหมายขอบคุณครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะกล่องดวงใจนะคะกลับถูกหั่นงบเหลือแค่ไม่ถึงครึ่งค่ะจากขอไปประมาณ 12,000 ล้านบาทเหลือจริงๆแค่ 5,200 ล้านบาทค่ะเรียกได้ว่าสำนักงบนะคะเขาตัดหมดนะคะไม่สนลูกใครนะคะถ้าท่านอยากที่จะขับเคลื่อนนโยบายของตัวเองให้มันได้จริงจังนโยบายอื่นๆเนี่ยให้จริงจังได้สักครึ่งหนึ่งของที่ผลักดันดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะคะมันเห็นได้ชัดมากว่าไม่ใช่แค่งบประมาณไม่ใช่แค่ภาระทางการคลังนะคะไม่ใช่แค่ทรัพยากรนะมันรวมถึงสมาธิของคณะรัฐมนตรีด้วยที่มันหายไปแล้วก็ถูกทุ่มไปให้กับโครงการนี้โครงการเดียวดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ
งบประมาณประจำปีคือหนึ่งในมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจผมขอยกตัวอย่างภาคใต้ ให้เห็นชัดๆครับ1. ประมงเจ๊งแล้วครับ 2. นากุ้ง เจ๊งแล้วครับ 3. เหมืองแร่ เหลือแต่ซากแล้วครับ นี่คือ อดีตแต่ปัจจุบันเจ๊งหมดแล้วครับ
ปัญหาก็คือว่าเมื่อเราไปดูในรายละเอียดนะครับก็ยิ่งผิดหวังกว่าครั้งก่อนนี่ครับอาจจะเรียกว่าผิดหวังถึงขั้นหมดหวังเพราะเป็นการจัดสรรงบประมาณ ที่แทบจะเหมือนเดิมเลยครับเพิ่มเติมคือดิจิทัลวอลเล็ตครับการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีการแบบนี้มันไม่น่าจะสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นจริงของประเทศไทยณพ.ศ.นี้แล้วครับผมยกตัวอย่าง ง่ายๆนะครับสถานการณ์วันนี้การกระตุ้นการบริโภคโดยอัดเงินลงไปในระยะสั้นอาจจะไม่ได้นำไปสู่การกระตุ้นการผลิตการลงทุนและการจ้างงานในประเทศได้อย่างง่ายๆอีกแล้วเพราะเราจะเจอปัญหา ช่องทางเงินไหลออกที่เปรียบเสมือนเป็นหลุมดำสองหลุมครับที่คอยดูดเม็ดเงินออกจากระบบเศรษฐกิจในประเทศซึ่งต่างออกไปจาก 20 ปีที่แล้วครับหลุมดำแรกคือสินค้านำเข้าราคาถูกจากต่างประเทศโดยเฉพาะสินค้าจากประเทศจีนที่เกิดสภาวะสินค้าล้นตลาดหรือที่เราเรียกกันว่า over supply ในแทบทุกรายการครับตั้งแต่สินค้าที่ใช้แรงงานเข้มข้นเครื่องนุ่มห่มเฟอร์นิเจอร์สินค้าขั้นกลางเหล็กเคมีภัณฑ์ไปจนสินค้าสมัยใหม่อย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือรถ EV สินค้านำเข้าจากจีนก็ได้ทะลักทะยานเข้าสู่ประเทศไทยสูงขึ้นเรื่อยๆเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่ปี 2566 ครับตัวเลขชัดเจนว่าไทยขาดดุลการค้ากับจีนมากสูงสุดเป็นประวัติการณ์ถึงราว 1.3 ล้านล้านบาทครับหลุมดำหลุมที่2 e-commerce ครับหรือแพลตฟอร์มขายของออนไลน์ซึ่งเป็นช่องทางการขายที่ซื้อขายที่ขยายตัวกันอย่างต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับในปี 2506 ที่ผ่านมาเราก็มีตัวเลขว่ามีการคาดการณ์ว่ามีคนไทยซื้อของออนไลน์มากถึง 9.8 แสนล้านบาทซึ่งส่วนแบ่งตลาดก็กลายเป็นสินค้าราคาถูกจากต่างประเทศมากขึ้นเรื่อยๆนะครับการอัดฉีดเงินเพื่อการบริโภคโดยไม่สร้างเงื่อนไขหรือแรงจูงใจอย่างเป็นระบบเงินที่อัดเข้าไปในระบบก็ ย่อมจะรั่วไหลไปสู่สินค้านำเข้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นต้นอันนี้ยกเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าสภาพการที่เป็นจริงนะครับในทางเศรษฐกิจของไทยมันเปลี่ยนไปเยอะแนวคิด การกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้ในพ.ศ.นี้อีกแล้ว
ซึ่งหลายประเทศที่มีปัญหาการคลังเรื้อรังค่ะเขามีการกำหนดไว้ในกฎหมายเลยด้วยซ้ำว่าจะไม่กู้ชดเชยขาดดุลเกิน 3% ของ GDP แต่สำหรับประเทศไทยค่ะในปีนี้นะคะจากแผนการคลังระยะปานกลางนะคะที่มีการคำนวณ GDP ใหม่นะคะจะอยู่ที่ 4.5% ของ GDP ค่ะและไม่พอค่ะย้อนกลับไปกู้ใหม่ค่ะในปี 2567 เพื่อทำโครงการ Digital Wallet นะคะก็จะทำให้งบขาดดุลต่อ GDP สูงถึง 4.3% เช่นเดียวกันเท่ากับ 2 ปีแล้วค่ะที่เราจะกู้เพื่อชดเชยรายจ่ายที่น้อยกว่ารายได้ของเราสูงเกิน 4% ค่ะจริงๆแล้วเราไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยนะคะเป็นความกล้าหาญมากนะคะแล้วก็ไม่เคยต้องกู้มากมายขนาดนี้แม้ว่าประเทศจะไม่ได้เจอวิกฤตเศรษฐกิจอะไรเลยเราก็อาจจำเป็นที่จะต้องขยายเพดานหนี้สาธารณะกันอีกรอบจาก 70% เป็นเท่าไหร่ไม่รู้นะคะซึ่งก็อาจจะเอาไม่อยู่แล้วที่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าอะไรคะเพียงเพื่อโครงการเดียวค่ะนั่นก็คือ ดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ
เรื่องดิจิทัลวอลเล็ต จากนโยบายเรือธง วันนี้กลายเป็นนโยบายเรือเกลือไปแล้วครับ สัญญาจะทำทันทีนี่เวลาล่วงเลยมาเท่าไหร่ ปีที่แล้วผมกราบเรียนท่านประธานว่านายกเป็นนักกู้ถุงเท้าสีชมพู ปีนี้เห็นทีจะต้องให้เป็นนักกู้ผ้าขาวม้าพันคอ ยังกู้หนักเหมือนเดิมและกู้หนักกว่าเดิม
ผมเรียนว่าเราไม่ได้เอางบดิจิทัลวอลเล็ตนั้นลงตูมภายในปีเดียว 500,000 ล้านครับผมเรียนว่าผมอยากให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจครับว่าการจัดสรรงบประมาณครั้งนี้ จะอยู่ในเกณฑ์ของการรักษาระเบียบวินัยทางการเงินการคลังรัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณด้วยความระมัดระวังครับเจ๊งไม่ว่า เสียหน้าไม่ได้ไม่จริงครับ ประเทศไทยเจ๊งไม่ได้ครับรัฐบาลอาจจะยุบสภานายกอาจจะลาออกแต่ประเทศไทยนั้นเจ๊งไม่ได้ครับซึ่งผมก็ไปลองไปดูครับคำว่าเจ๊งในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานครับเจ๊งหมายถึงการเลิกกิจการแบบหมดทุนครับประเทศไทยไม่มีหมดทุนครับประเทศไทยเจ๊งไม่ได้ ประเทศไทยต้องเดินต่อไปแม้กระทั่งยุบสภาแล้วนายกยังต้องอยู่รักษาการครับแต่มีอีกคำหนึ่งครับคำว่าเจ๊งหมายถึงคำว่าสิ้นสุดครับถ้านึกไม่ออกครับผมยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้ยุบพรรคครับนี่แหละครับ สิ้นสุดหรือว่าเจ๊งของจริงครับ